Day สามสิบสาม ก็ยังคงคุมอาหารเหมือนเดิมนะคะ วันนี้มาเสิร์ฟถึง สอง เมนูเลยค่ะ อย่างมื้อเช้านะคะ มินก็จะให้ความสำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นมื้อแรกของวันค่ะ ก็จะทานดีเน้นสารอาหารให้ครบนะคะ ขนมปังที่มินนำไป sear กระทะนะคะ จะเป็นขนมปัง English Muffin แบบโฮลวีตนะคะ พอดีไปเดินที่วิลล่ามาร์เก็ตมาค่ะ แล้วเจอก็เลยหยิบมาด้วยเลยค่ะ แล้วก็อันนี้ค่ะ ง่ายๆทานบ่อยมากๆไข่คนค่ะ แล้วก็มะเขือเทศค่ะนำไป sear นะคะปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยนิดหน่อยค่ะ จะบอกว่าติดใจมะเขือเทศมากๆเลยค่ะทำเสร็จแล้วนะคะ ก็เตรียมตัดใส่จานได้เลยค่ะ คือพร้อมทานสุดๆค่ะ แล้วมินก็จะมีเพิ่มเป็นผักสลัดนะคะ มื้อนี้ไม่ค่อยมีไขมันดี ก็เลยนำมาทานคู่กับน้ำมันมะกอกค่ะ แล้วก็มีเพิ่มเป็นชาเขียวด้วยนะ ส่วนมื้อบ่ายก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เพราะว่ามินทำเตรียมไว้หมดแล้วค่ะ ข้าวก็หุงไว้ ผักสลัดก็ล้างเรียบร้อย แล้วก็อันนี้เป็นหมูสับกระเทียมพริกไทยที่บินผัดใส่กล่อง เพิ่มเป็นไข่ต้มทานคู่กับน้ำพริกเห็ดเข็มทองรสต้มยำนะคะ และของว่างแทนขนมก็จะเป็นพุทรานั่นเองค่ะ